ร่วมมือรักษาความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดนไทยลาวจังหวัดน่านกับแขวงไชยบุรีครั้งที่ สิบสอง โดยมีนายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดน่านพร้อมด้วยท่านพงศวรรค์สิทธวงศ์เจ้าแขวงไชยบุรีเป็นประธานร่วมในการประชุมพร้อมด้วยคณะกรรมการร่วมมือรักษาความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดนไทยลาวจังหวัดน่านแขวงไชยบุรีเข้าร่วมประชุมครับ
โดยที่ประชุมก็ได้มีการหารือในประเด็นการจัดทำบันทึกการประชุมความร่วมมือรักษาความสงบเรียบร้อยตามชายแดนไทยลาวจังหวัดน่านแขวงไชยบุรีครั้งที่ สิบสอง อาทิการปรึกษาหารือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นทบทวนการปฏิบัติตามบันทึกการประชุมคณะกรรมการร่วมมือรักษาความสงบเรียบร้อยตามชายแดนไทยลาวจังหวัดน่านแขวงไชยบุรีครั้งที่ผ่านมาซึ่งผลการร่วมมือทั้งสองฝ่ายได้ปฏิบัติร่วมกันมาเป็นไปด้วยความเรียบร้อยทางด้านเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมรวมไปถึงการปฏิบัติหน้าที่เพื่อสันติภาพและความเจริญรุ่งเรืองของทั้งสองประเทศโดยการลงนามความร่วมมือในครั้งนี้เป็นการสร้างสัมพันธ์อันดีระหว่างจังหวัดน่านและแขวงไชยบุรีอันก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนของทั้งสองประเทศตามแนวชายแดนไทยลาวจังหวัดน่านแขวงไชยบุรีและในการประชุมครั้งที่ สิบสาม สปป.ลาวจะเป็นเจ้าภาพในการประชุมครั้งถัดไปค่ะ